คุณรู้ไหมว่ารัฐบาลกำลังมีโครงการสร้างทางเดินริมน้ำเจ้าพระยายาว 14 กิโลเมตร ด้วยงบ 14,000 ล้านบาท เราทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแม่น้ำสายสำคัญของประเทศ เราดื่ม เราใช้ เราอยู่อาศัย ริมฝั่งแม่น้ำกันมาตั้งแต่ในอดีต เมื่อเวลาผ่านไป สังคมริมน้ำของไทย พัฒนากลายมาเป็นสังคมบก และแม่น้ำเจ้าพระยากลายมาเป็นสภาพเพียงท่อน้ำที่มีกำแพงเขื่อนสูงกั้นขนาบข้าง เพื่อที่จะป้องกันน้ำท่วม แต่ในขณะเดียวกัน ก็ตัดขาดความสัมพันธ์ระหว่างคนกับน้ำ คนเริ่มทิ้งขยะและสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำ ทำให้น้ำเน่าเสีย ส่งกลิ่นไม่พึงประสงค์ ทำให้ปลาหลายชนิดสูญพันธุ์ เราละเลยปัญหาเหล่านี้มานานปี จนเราอาจจะเคยชินและมองข้ามไป แต่ถ้าปัญหาเหล่านี้ยังไม่ได้ถูกแก้ไข แต่กลับเลวร้ายลงไปอีกในอนาคตอันใกล้ล่ะ ในอีกไม่นาน ริมแม่น้ำเจ้าพระยาจะมีโครงการก่อสร้างทางเดินริมน้ำยาว 14 กิโลเมตร ที่มีลักษณะคล้ายทางด่วนขนาดใหญ่ ลอยอยู่เหนือน้ำ ซึ่งกินพื้นที่แม่น้ำไปถึง 20% คำถามคือ สิ่งก่อสร้างนี้ได้ผ่านกระบวนการศึกษาและวิเคราะห์ที่เหมาะสมแล้วหรือยัง มันอาจจะยิ่งทำลายทัศนียภาพและวิถีริมน้ำ มันอาจจะทำให้มีพื้นที่รกร้างเพิ่มขึ้น และส่งผลให้เกิดปัญหาอาชญากรรม มันอาจจะทำให้น้ำท่วมมากขึ้น เพราะลำน้ำแคบลง ส่งผลให้น้ำยกตัวสูงขึ้น มันอาจจะทำให้ระบบนิเวศมีสภาพเลวร้ายลง จากการสะสมของขยะ และการปิดบังแสงแดดของโครงสร้าง จะดีกว่าไหม ถ้าจะมาร่วมมือกัน คิดว่าจะพัฒนาพื้นที่ริมน้ำอย่างไรให้ยั่งยืน โดยผ่านกระบวนการที่ถูกต้อง การจัดทำการศึกษาวิเคราะห์พื้นที่ และผลกระทบทุกด้านของโครงการอย่างรอบคอบ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ เช่น ชลศาสตร์ ประวัติศาสตร์ ภูมิทัศน์ ระบบนิเวศ ผังเมือง และสถาปัตยกรรม เพื่อกำหนดแผนในการพัฒนา ทำกระบวนการออกแบบอย่างมีส่วนร่วมกับผู้มีส่วนได้เสีย ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน เพื่อให้ได้มาซึ่งแบบที่สอดคล้องกับแต่ละพื้นที่ ด้วยกระบวนการที่เหมาะสม นำไปสู่การฟื้นฟูระบบนิเวศ การฟื้นฟูย่านที่ไม่ได้ทำเพียงแค่ทางเดินริมน้ำ แต่สามารถตอบสนองกับอัตลักษณ์และวิถีชุมชน ทั้งในปัจจุบันและอนาคต เราจึงอยากให้ทุกๆคนส่งเสียงสะท้อนจากริมน้ำ เพื่อคืนความสุขให้กับแม่น้ำเจ้าพระยาของเรา ให้โครงการที่มีมูลค่ามหาศาลนี้ได้รับการศึกษาเพิ่มเติม และสร้างคุณประโยชน์อย่างแท้จริง มาเป็นเพื่อนกับแม่น้ำกัน ด้วยการติดตามข่าวสาร และการแสดงความคิดเห็นกับเรา เพื่อหยุดยั้งโครงการนี้ที่จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคม ได้ที่ Facebook Page Friends of River